สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังเรียนรู้กันในหน่วยวันแม่นะคะ แต่ในวันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในเรื่อง การปฏิบัติตนที่ดีต่อแม่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูนุชมีคำคล้องจองดวงใจของแม่ มาให้เด็กๆได้ฝึกท่องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบแรกครูนุชจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะคำคล้องจองดวงใจของแม่ ไม่ทราบนามผู้แต่ง ใจดวงนี้ลูกมีรักให้กับแม่ จะช่วยเหลือและดูแลไม่ห่างหาย ลูกจะทำให้คุณแม่สุขสบาย หนทางไกลจะฝ่าฟันเพื่อแม่เอ่ย รอบนี้เด็กๆอ่านตามครูนุชนะคะ ให้ครูนุชอ่านให้จบก่อนแล้วเด็กๆค่อยอ่านตามนะคะ คำคล้องจองดวงใจของแม่ ไม่ทราบนามผู้แต่ง ใจดวงนี้ลูกมีรักให้กับแม่ จะช่วยเหลือและดูแลไม่ห่างหาย ลูกจะทำให้คุณแม่สุขสบาย หนทางไกลจะฝ่าฟันเพื่อแม่เอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอ่านตามครูนุชอีกครั้งนะคะ คำคล้องจองดวงใจของแม่ ไม่ทราบนามผู้แต่ง ใจดวงนี้ลูกมีรักให้กับแม่ จะช่วยเหลือและดูแลไม่ห่างหาย ลูกจะทำให้คุณแม่สุขสบาย หนทางไกลจะฝ่าฟันเพื่อแม่เอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ รอบนี้เรามาอ่านพร้อมกันนะคะเด็กๆ คำคล้องจอง ดวงใจของแม่ ไม่ทราบนามผู้แต่ง ใจดวงนี้ลูกมีรักให้กับแม่ จะช่วยเหลือและดูแลไม่ห่างหาย ลูกจะทำให้คุณแม่สุขสบาย หนทางไกลจะฝ่าฟันเพื่อแม่เอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ จากคำคล้องจองจะกล่าวถึงคุณแม่นะคะเด็กๆ แล้วในคำคล้องจอง ลูกจะต้องคอยทำหน้าที่อะไรบ้างคะเด็กๆ จำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ลูกจะต้องคอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็คอยดูแลคุณแม่นะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้ในเรื่องการปฏิบัติตนที่ดีต่อแม่กันเลยค่ะ
การปฏิบัติตนที่ดีต่อแม่นะคะ ช่วยคุณแม่เก็บของเล่นและรู้จักช่วยเหลือตนเองค่ะ อย่างเช่นเมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ หรือเด็กๆอ่านหนังสือนิทาน เด็กๆก็ควรเก็บที่ชั้นวางหนังสือให้เรียบร้อยค่ะ และรู้จักช่วยเหลือตนเองในเรื่องของกิจวัตรประจำวันนะคะ อย่างเช่นการแต่งตัวหวีผม เป็นเด็กดีบอกรักคุณแม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน อย่างเช่น เด็กๆจะต้องเชื่อฟังคุณแม่ไม่ดื้อไม่ซน บอกรักคุณแม่โดยการเข้าไปกอด ให้ความรักความอบอุ่นแก่คุณแม่ และเมื่อเด็กๆเห็นคุณแม่กำลังเก็บหนังสืออยู่ เด็กๆควรที่จะเข้าไปถามคุณแม่และช่วยเหลือโดยการช่วยคุณแม่เก็บหนังสือนะคะเด็กๆ ช่วยคุณแม่ดูแลน้อง ไม่แกล้งน้องนะคะ อย่างเช่นเมื่อออกไปข้างนอกกับคุณแม่ แล้วพาน้องไปด้วย เด็กๆจะต้องช่วยคุณแม่เข็นรถให้น้องนั่งนะคะ หรือเมื่อคุณแม่ไม่อยู่บ้าน เด็กๆจะต้องคอยป้อนนมให้กับน้องได้นะคะ ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครู รู้จักแบ่งปัน ไม่แกล้งเพื่อนๆค่ะ อย่างเช่นเมื่อเด็กๆไปโรงเรียน เด็กๆจะต้องเชื่อฟังคุณครู เมื่อคุณครูสอนเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ รู้จักแบ่งปันสิ่งของให้กับเพื่อนๆ และไม่แกล้งเพื่อนๆค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักการปฏิบัติตนที่ดีต่อแม่กันแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆจะต้องคอยปฏิบัติตน เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ